อืม
ว่าเปิดไฟ
ครับขอสวัสดีตอนเช้า นะครับมื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง ไอ้ น้ำหมักฮอร์โมนเนาะครับเนาะฮอร์โมนผลไม้ ที่ผมเอาไปฉีดไอ้ บักนาวกับบักม่วงที่ถ่ายทำให้เบิ่งคลิปหน้าก่อนนั่นเนาะครับผม นี่ก็คือผมเฮ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกถังหนึ่งเนาะครับเนาะ อืมก็กำลังจะเริ่มเป็นเนาะครับเบิ่งจุลินทรีย์เพื่อนขึ้น ราขาวเต็มเลยครับผมหอมครับหอมหอม หอมคือเหล้าทู่ก็ว่าได้เลยนี่ นะครับเนาะหอม หอมโดยธรรมชาติเลยครับผม ก็เฮ็ดได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแหละครับผมนี่ไก่ใส่ได้แล้วครับผมนี่ ก็ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเด้อครับเด้อนี่ เฮ็ดลองใส่เบิ่งครับพี่น้องได้ผลดีอีหลีนะครับเนาะ ผมตกก่อนผมมาไปฉีดมันสำปะหลังบวกกับ น้ำหมักเจ้าปวกนะครับเนาะ ใบเป็นเขียวงามงามนะครับผมทนทนแดดได้ดีนะครับผม นี่ก็ สูตรที่ผมเห็นนี่ก็บ่ยากเนาะครับเนาะนี่ ครับผม ผมไม่ได้ใส่กากน้ำตาลด้วยพี่น้องเด้อนี่ที่ผมเห็นอยู่นี่ นะครับผมใส่น้ำหมักเจ้าปวกแทน นะครับน้ำหมักเจ้าปวกเพิ่นสีมี การย่อยดีที่สุดเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นก็ย่อยดีนะครับ ผลไม้ทุกอย่างใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กล้วยสุก หมู่นี่กล้วยสุกแห่งดีเนาะครับผม มะละกอสุกฟักทองแก่นี่ นะครับเนาะได้ทุกอย่างครับสับปะรดอีหยังก็ได้เมิด มักไว้จัก สิบมื้อหรือ สองอาทิตย์จังสิก็ใส่ได้แล้วครับผมให้มันเป็นดีๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ การใส่กะ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรของเฮาเนาะครับเนาะสีดพ่นได้ทั้งใบ นะครับลงดินก็ได้ครับผม ปรับปรุงดินให้ดิน หลวนซุยเนาะครับผม ก็ นำมาฝากพ่อแม่ เอื้อยน้องทุกท่านเนาะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆครับผมเฮ็ดลองไว้ใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคลิปนี้มีประโยชน์กะกดติดตามกด ไลค์ให้นำในเด้อครับเด้อลุงทองเกษตรอินทรีย์ ช่องน้อยๆเนาะครับเนาะผม กะสำนี้แหละครับผมพอกันคลิปหน้า ก็ขอสวัสดีครับ